16 ครับ ข้อนี้ให้โครงสร้างกลูตาไทโอนมานะ แล้วถามว่าเมื่อมีการย่อยสลายครับกลูตาไทโอนเนี่ยจนได้เป็นโมเลกุลที่เล็กที่สุดนะครับพร้อมสำหรับการดูดซึมแล้วเนี่ยเวลาดูดซึมเนี่ยครับมันจะถูกลำเลียงไปยังส่วนไหนบ้างครับจนท้ายสุดเนี่ยไปสิ้นสุดนะครับที่ลำเลียงไปสู่เซลล์ต่างๆของร่างกายครับ ตรงนี้ครับจะเห็นว่ามันมีลำดับนะครับที่แตกต่างกันใช่ไหมในแต่ละ choice ขั้นแรกนะครับเราต้องดูก่อนครับว่าเมื่อกลูตาไทโอนโดนย่อยเนี่ยเป็นสารอาหารกลุ่มไหนครับเป็นโปรตีนคาร์โบไฮเดรตหรือว่าไขมันนะครับจะเป็นสารอาหารกลุ่มไหนเนี่ยรูปแบบการลำเลียงก็สามารถแตกต่างกันได้ครับเราลองมาดูก่อนครับเรื่องของการดูดซึมแล้วก็ลำเลียงสารอาหารนะ อันนี้ครับเวลาดูดซึมเนี่ยครับจุดที่ดูดซึมเยอะที่สุดเนี่ยก็คือส่วนของลำไส้เล็กใช่ไหมที่ผนังลำไส้เล็กครับมันจะมีส่วนที่โค้งเข้ามานะครับคล้ายๆกับนิ้วมือเนี่ยตรงนี้ครับเราจะเรียกว่าวิลลัสนะครับเรียกว่าวิลลัสนะโครงสร้างแบบนี้ครับเรียกว่าวิลลัสภายในวิลลัสมีอะไรอยู่วิลลัสครับจะมีหลอดเลือดแล้วก็หลอดน้ำเหลืองอยู่ครับตามรูปเลยนะอันนี้นะครับคือแท่งวิลลัสครับที่โค้งขึ้นมาภายในลำไส้เล็กครับจะเห็นว่ามีหลอดเลือดครับตรงส่วนนี้คือหลอดเลือดนะแล้วก็หลอดน้ำเหลืองครับก็คือสีเขียวตรงนี้เห็นไหม ทีนี้เวลาดูดซึมสารอาหารเนี่ยครับสารอาหารเนี่ยจะแตกต่างกันนะครับว่าจะถูกลำเลียงไปทางหลอดเลือดหรือว่าหลอดน้ำเหลืองครับแบ่งเป็น2กลุ่มนะกลุ่มที่ลำเลียงครับผ่านระบบไหลเวียนเลือดหรือว่าลำเลียงเข้าสู่หลอดเลือดครับจะเป็นอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตแล้วก็โปรตีนครับรวมไปถึงวิตามินที่ละลายน้ำไปด้วยนะครับเวลาดูดซึมเนี่ยครับจะถูกดูดซึมเข้าสู่หลอดเลือดภายในวิลลัสนะครับอันนี้นะ โปรตีนคาร์โบไฮเดรตนะครับแล้วก็วิตามินที่ละลายน้ำได้เนี่ยจะถูกดูดซึมเข้าหลอดเลือดครับแล้วก็จะมีการผ่านนะครับไปยังหลอดเลือด hepatic portal vein ครับลองดูตรงนี้นะเห็นไหม เวลาถูกดูดซึมเนี่ยครับเข้าสู่หลอดเลือดเนี่ยจะเข้าสู่บริเวณผ่านทางหลอดเลือด hepatic portal vein ครับ hepatic portal vein เนี่ยจะนำเลือดนะครับลำเลียงเข้าสู่ตับครับแล้วจากตับเนี่ยค่อยออกไปครับแล้วก็ลำเลียงสู่หัวใจอีกทีหนึ่งตรงนี้เป็นการบอกนะครับว่าถ้าเป็นการลำเลียงสารอาหารครับผ่านหลอดเลือดเนี่ยมันจะต้องมีการนำสารอาหารพวกนี้ผ่านตับก่อนนะครับเห็นไหมต้องเข้าทาง hepatic portal vein นะอันนี้จำไว้เลยนะครับพวกคาร์โบไฮเดรตโปรตีนแล้วก็วิตามินที่ละลายน้ำได้เนี่ยถูกดูดซึมเข้าสู่หลอดเลือดถ้าเข้าสู่หลอดเลือดครับเวลาลำเลียงเนี่ยจะต้องผ่านตับก่อนแล้วค่อยไปหัวใจนะ โอเคนะครับแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งครับก็คือกลุ่มที่ถูกดูดซึมครับเข้าสู่หลอดน้ำเหลืองภายในวิลลัสครับเข้าสู่สีเขียวตรงนี้นะอันนี้จะเป็นสารอาหารประเภทลิปิดครับพวกลิปิดนะแล้วก็วิตามินที่ละลายน้ำไม่ได้ครับอันนี้จำไว้เลยครับว่ามี A D E K ครับอันนี้4ตัวนะครับเป็นวิตามินที่ละลายน้ำไม่ได้ครับทั้งหมดนี้จะถูกลำเลียงเข้าสู่หลอดน้ำเหลืองครับตรงนี้นะพวกลิปิดแล้วก็วิตามินที่ละลายน้ำไม่ได้ครับ ถ้าเกิดว่าเป็นการลำเลียงเข้าสู่หลอดน้ำเหลืองเนี่ยตัวของสารอาหารครับจะไม่ผ่านตับนะครับจะตรงเข้าสู่หัวใจได้เลยนะเห็นไหมลองดูสีเขียวนะครับสีเขียวนะครับมันพาดผ่านตับเฉยๆครับจากไดอะแกรมตรงนี้นะพาดผ่านตับแล้วก็ค่อยเข้าสู่หัวใจครับไม่ได้มีการผ่านเข้าไปภายในตับนะ โอเคนะครับอันนี้ก็จำไว้นะครับถ้าเป็นสารอาหารที่ลำเลียงผ่านหลอดเลือดเนี่ยต้องผ่านตับแต่สารอาหารที่ลำเลียงผ่านหลอดน้ำเหลืองครับไม่ได้ผ่านตับนะครับสามารถเข้าสู่หัวใจได้โดยตรงเลยนะอันนี้คือประเด็นหลักนะครับของการดูดซึมสารอาหารครับ คราวนี้เราก็ต้องดูครับว่ากลูตาไทโอนเนี่ยเวลาโดนย่อยเราได้สารอาหารประเภทอะไรออกมาครับกลูตาไทโอนครับหลายๆคนมองคร่าวเนี่ยอาจจะเห็นนะครับว่ามันมีส่วนที่เป็นพันธะ peptide bond อยู่ครับตรงจุดนี้เราสังเกตดูครับมุมตรงนี้เนี่ยมันแทนด้วยคาร์บอนใช่ไหมคาร์บอนตรงนี้ครับนับว่าเป็นอัลฟาคาร์บอนได้นะครับเพราะว่าแขนหนึ่งเนี่ยต่ออยู่กับหมู่คาร์บอกซิลครับอันนี้ครับ C O OH นะ อีกแขนหนึ่งต่อกับหมู่อะมิโนครับ ดังนั้นครับส่วนนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นส่วนของ amino acid ได้นะเพราะว่าเป็นลักษณะของอัลฟาคาร์บอนของ amino acid ครับแขนหนึ่งต่อกับหมู่อะมิโนแขนหนึ่งต่อกับหมู่คาร์บอกซิลนะอันนี้มีความเป็นไปได้ครับว่าเป็นส่วนของ amino acid แล้วลองดูครับตัวถัดไปครับอันนี้เนี่ยก็เป็นคาร์บอนเหมือนกันใช่ไหมจะเห็นว่าตรงนี้ก็เป็นอัลฟาคาร์บอนนะครับแขนหนึ่งครับต่อกับอะมิโนเห็นไหมอีกแขนหนึ่งก็ต่ออยู่กับหมู่คาร์บอกซิลนะครับ อันนี้เนี่ยคาร์บอกซิลมันเหลือแค่ C O ครับเพราะว่ามันมีการสร้างพันธะ peptide bond ที่ส่วนนี้ครับอันนี้ครับเป็นส่วนที่เกิด peptide bond ขึ้นนะ ดูยังไงครับว่าเป็น peptide bond เพราะว่า peptide bond เนี่ยเดิมทีครับมันจะเป็น C double bond OOH ครับ โอเคนะครับสร้างพันธะครับกับหมู่อะมิโนครับของ amino acid อีกตัวหนึ่งครับ หมู่อะมิโนคือ NH2 นะครับแบบนี้นะ เวลาสร้างพันธะจะต้องมีโมเลกุลน้ำที่หลุดออกไปครับก็คือตรงส่วนนี้ครับที่จะหลุดออกไปเป็น H2O แล้วก็ได้ออกมาครับเป็นพันธะ peptide bond ครับเป็น C double O ตรงนี้สร้างพันธะครับกับไนโตรเจนตรงนี้อันนี้ยังเหลือไฮโดรเจนอยู่ตัวหนึ่งเห็นไหมตรงตามอันนี้เลยนะครับ โอเคนะลักษณะเป็นแบบนี้เลยครับอันนี้ครับเป็นส่วนของ peptide bond ครับ ลองไปทวนกันดูอีกทีนะครับเรื่องของการเกิด peptide bond นะอันนี้ให้ดูคร่าวๆนะครับว่าสังเกตยังไงว่าเป็น peptide bond นะจะเป็นลักษณะของ C double O เนี่ยครับกำลังสร้างพันธะอยู่กับ NH ครับจะเห็นออกมาเป็นลักษณะอย่างนี้นะอันนี้คือ peptide bond นะครับเช็คด้วยครับว่ามันมีอัลฟาคาร์บอนหรือเปล่าครับก็คือคาร์บอนที่แขนหนึ่งเนี่ยต่อกับอะมิโนอีกแขนหนึ่งต่อกับคาร์บอกซิลนะครับอันนี้นะครับถือว่าเป็นไปได้เลยครับว่าเป็นลักษณะนะครับของสายเปปไทด์ครับที่ต่อกันด้วย amino acid หลายๆตัวนะโอเคนะครับเราพอมองออกแล้วครับว่ากลูตาไทโอนโครงสร้างที่เขาให้มาเนี่ยมันสร้างขึ้นมาจาก amino acid ครับดังนั้นเวลาโดนย่อยนะครับมันก็จะหลุดออกมาครับเป็น amino acid นะอันนี้ครับ อันนี้เป็นรูปที่แสดงให้เห็นถึงรายละเอียดนะครับว่ากลูตาไทโอนเนี่ยประกอบไปด้วย amino acid อะไรบ้างครับเห็นไหมมีประกอบไปด้วยไกลซีนซิสเทอีนแล้วก็ glutamic acid ครับสามตัวนี้เนี่ยมาต่อกันนะครับก็กลายเป็นโครงสร้างของกลูตาไทโอนถ้าเกิดว่ามีการย่อยเกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะหลุดออกมาครับเป็นโมเลกุลไกลซีนซิสเทอีนแล้วก็ glutamic acid หลุดออกมาครับตรงนี้จะอยู่ในรูปที่สามารถถูกดูดซึมได้นะครับเวลาแยกออกเป็น amino acid แล้วนะ amino acid จะถูกดูดซึมเข้าที่ส่วนไหนของวิลลัสครับจากที่สรุปให้เมื่อกี้ ดูดซึมเข้าที่หลอดเลือดหรือว่าหลอดน้ำเหลืองครับ ต้องถูกดูดซึมนะครับที่หลอดเลือดนะโอเคนะครับในส่วนนี้ครับ Amino acid นะครับต้องถูกดูดซึมครับเข้าสู่หลอดเลือดตรงนี้ครับถ้าเข้าสู่หลอดเลือดเนี่ยแสดงว่าต้องผ่านอะไรครับต้องผ่านตับนะครับจำไว้นะหลอดน้ำเหลืองไม่ผ่านครับแต่ว่าหลอดเลือดเนี่ยเวลาดูดซึมครับจะต้องไปจากลำไส้นะครับแล้วก็ผ่านที่ตับครับดังนั้นข้อนี้ครับ choice ไหนที่ไม่มีการผ่านตับเนี่ยก็ตัดออกไปได้เลยครับถ้าเข้าสรุปไหลเวียนนะครับจะต้องมีการผ่านตับนะ โอเคครับก็จะเหลือ choice 2 4แล้วก็5ครับจากตับไปไหนต่อครับอย่างที่บอกไปว่าจากตับเนี่ยครับก็ไปที่หัวใจครับเห็นไหมเวลาดูดซึมนะครับเข้าลำไส้เล็กจากลำไส้เล็กผ่านตับจากตับก็ไปที่หัวใจครับอันนี้ตัด choice ไหนได้ครับลำไส้เล็กไปตับแล้วไปหัวใจ choice 4ลำไส้เล็กตับหัวใจอันนี้ก็ได้ครับ choice 5ลำไส้เล็กแล้วไปปอดเลยอันนี้ผิดนะครับต้องผ่านตับก่อนนะก็ตัด choice 5ไปครับ โอเคครับทีนี้ จากตับไปหัวใจเนี่ยครับเรามาดูก่อนครับว่าจากหัวใจจะไปไหนครับก็ต้องมาดูที่พื้นฐานระบบไหลเวียนนิดนึงใช่ไหม อันนี้ครับ เลือดนะครับจากตับเนี่ยเนื่องจากตับนะครับเป็นโครงสร้างที่อยู่ค่อนข้างจะค่อนลงไปด้านล่างครับดังนั้นเวลาเลือดเนี่ยครับจากตับเข้าสู่หัวใจเนี่ยก็จะเข้าทางหลอดเลือด inferior vena cava ตรงนี้นะครับอันนี้นะเลือดจากตับนะครับจะไหลขึ้นมาครับทางหลอดเลือด inferior vena cava แล้วเข้าสู่หัวใจครับและแน่นอนครับว่าเข้าสู่หัวใจเนี่ยหน้าที่หัวใจครับอย่างแรกคือปั๊มเลือดครับไปฟอกที่ปอดก่อนนะดังนั้นเวลาปั๊มครับก็จะปั๊มเลือดเนี่ยออกจากหัวใจนะครับทางหลอดเลือด pulmonary artery ตรงนี้ครับ ออกจาก pulmonary artery เพื่อไปไหนเพื่อไปฟอกที่ปอดครับไปปอดก่อนนะครับไปฟอกเลือดก่อนนะ จากนั้นครับพอฟอกเลือดเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีการนำเลือดจากปอดเนี่ยกลับเข้าสู่หัวใจครับทางหลอดเลือด pulmonary vein ครับตรงนี้เห็นไหมกลับเข้าสู่หัวใจนะครับทางหลอดเลือด pulmonary vein ครับหลังจากที่นำเลือดไปฟอกผ่านปอดแล้วนะ จากนั้นเลือดจาก pulmonary vein เนี่ยครับก็จะผ่านทางหลอดเลือดเอออร์ต้าครับผ่านการปั๊มหัวใจจากหลอดเลือดเอออร์ต้าเนี่ยก็สามารถนำเลือดนะครับลำเลียงไปยังส่วนต่างๆของร่างกายได้ครับโอเคนะดังนั้นจากตับไปหัวใจจากหัวใจเนี่ยไปฟอกที่ปอดก่อนครับจากปอดฟอกเสร็จแล้วเนี่ยก็ค่อยกลับมาที่หัวใจอีกทีนึงและหัวใจค่อยปั๊มเลือดครับเพื่อนำเลือดเนี่ยไปเลี้ยงที่เซลล์ต่างๆของร่างกายครับอันนี้ตรงกับข้อไหนครับ จากตับไปหัวใจแล้วต้องไปปอดครับ อันนี้ก็เหมือนกันใช่ไหมตับหัวใจไปปอด แต่ว่านี้ข้อ4เนี่ยมีการที่ปอดกลับเข้ามาหัวใจก่อน เพื่อว่าปั๊มเลือดนะครับ ให้ผ่านหลอดเลือดเอออร์ต้าอีกทีหนึ่งข้อ 4 จะชัดเจนกว่านะโอเคนะครับ ตรงนี้สำคัญนะครับ เวลาเลือดเนี่ยฟอกจากปอดเสร็จแล้วต้องกลับเข้าสู่หัวใจนะ เพราะว่าคนเราเนี่ยเป็น double blood circulation นะครับ มีการปั๊ม 2 ครั้งนะครับใน 1 วงจรการไหลเวียนนะโอเคนะครับ ดังนั้นข้อ 4 ก็เป็นคำตอบที่ถูกครับ ข้อ 2 ผิดนะครับ เพราะว่าจากตับไปหัวใจแล้วไปปอดเนี่ยแล้วไม่ใช่ลำเลียงผ่านเซลล์ต่างๆของร่างกายเลยครับ จากปอดต้องนำเลือดที่ฟอกแล้วกลับมาที่หัวใจก่อนครับ กลับมาที่หัวใจห้อง left atrium ก่อนครับเห็นไหมแล้วค่อยมีการปั๊มครับผ่านหลอดเลือดเอออร์ต้าแล้วนำไปลำเลียงสู่เซลล์ต่างๆของร่างกายได้นะ อันนี้ก็เป็นพื้นฐานของการไหลเวียนของเลือดภายในหัวใจนะครับ ก็มีการเอามาเชื่อมโยงกันนะโอเคนะครับข้อนี้ตอบข้อ 4 ครับ